สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่นกสิพามาเพาะเมล็ดผักสลัดไฮโดรโปนิกของเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่สวนแม่นกเฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะ แม่นกก็จะนวดฟองน้ำให้นิ่มให้ชุ่มไปเลยค่ะ ให้แบบเปลี่ยนจากขาวไปเป็นสีได้เลยค่ะ แบบตามในภาพละค่ะ เฮ็ดให้นิ่มๆไปเลย ให้น้ำเข้ากับฟองน้ำจนเปียกชุ่มเลยเด้อค่ะนะ จนเปียกชุ่มจนนวดจนได้ที่เลยค่ะ แล้วแม่นกก็ได้เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้ค่ะ เมล็ดพันธุ์สลัดเฮามื้อนี้แม่นกก็ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ เนี่ย แม่นกสิเพาะมื้อนี้ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์คือ มีภาชนะใส่เมล็ดพันธุ์ แล้วก็ไม้จิ้มฟันค่ะ เนี่ย ไม้จิ้มฟันเอามาหยังคือ เอาไว้ถ้ามาแตะจิ้ม แม่นกก็จะเอาไม้จิ้มฟันใส่ชุบน้ำก่อนค่ะ ชุบน้ำให้เปียกก่อน แล้วเราก็ไปจิ้มใส่เมล็ดพันธุ์ผักสลัดเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราต้องเอาด้านไอ้แหลมๆของเมล็ดพันธุ์ลงเด้อค่ะ หยอดลงหลุมเพาะค่ะ จะมีอยู่ 96 ช่องค่ะ แต่ละถาดค่ะ เพาะแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเด้อค่ะ จนกว่าจะเต็มถาดค่ะ จนกว่าจะเต็มฟองน้ำของเฮา 96 หลุมค่ะ แม่นกก็เพาะไปแบบนี้ล่ะค่ะ แบบบ่ได้งองอก ต่อจากนั้นมันก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ต่อจากนั้นเราก็เอาไว้ หาแนวครอบไว้ 2 คืนนะคะ 2 คืนเนี่ย หลังจาก 2 คืนแล้วเราก็ออกมาใส่แดดค่ะ เนี่ย ออกมาใส่แดด 7 วัน ครบ 7 วันแล้ว แม่นกก็เอามาโรยน้ำปุ๋ยค่ะนี่ โรยน้ำปุ๋ยได้ 7 วันค่ะ งอกแน่บ่งอกแน่ค่ะ เพราะว่าเป็นกับเมล็ดพันธุ์นะคะเด้อ เนี่ยแม่นกก็มาโรยน้ำปุ๋ยแล้วค่ะ 7 วัน หลังจาก 7 วันเราก็จั่งรอเบิ่งอีกค่ะ เนี่ยค่ะ รอจัก 7 วัน น้ำปุ๋ยเฮาค่ะ อันนี้เฮาโรยครบ 7 วันแล้วเฮาก็ได้ลงกล่องเลยค่ะ ลงกล่องปลูก อันนี้ของแม่นกได้ 3 สัปดาห์แล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะนะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามสวนสองพี่น้องเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ